สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ อี คิว ซัง
สวัสดีครับ
วันนี้ อากาศหนาวลงมาอีกแล้ว พาไปดูอุณหภูมิท่านผู้ชม ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ เราผูกไว้ นี่ท่านผู้ชมเท่าไหร่คิวซัง
สามองศา
สามองศาเช้านี้ สามจุดสี่ องศา ตอนนี้ เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณพาคิวซังถอด ถอดอ่า
เทอร์โมมิเตอร์
เทอร์โมมิเตอร์ อึบ ตาคิวซัง มัดติดเสาอย่างดีเลยกันมันร่วง อ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมามัดมันใหม่นี่ เชือกไว้ตรงนี้ไปถือไปด้วย ข้างในมีเหมยขาบหรือว่าแม่คะนิ้งให้เราได้ดูด้วยเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ไปเพื่อเป็นการเสียเวลา เราไปดูกันว่าข้างในอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่เนาะคิวซังเนาะไปครับ
ครับไปครับ
ไปเข้ามาข้างในกันโอ้มือหนาวมากคิวซัง โอ้โห โหต้นนั้นทำไมมันร่วงล่ะ ดูสิดอกมันร่วงเต็มพื้นเลยคิวซัง
ใช่
มันยังไม่ได้บานเต็มที่นะน่ะ ทำไมมันถึงร่วง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้เย็นมือมาก สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้คนน่าจะมากันแบบเยอะมากๆเลยอีกซังไม่ไม่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวละ มันเย็นมือมากท่านผู้ชม เออเดี๋ยวนะขอ ขอมือเข้า เสื้อก่อน ว่า มันไม่ไหวจริงๆมันเย็นมาก โอ้ มันเท่าเธอ เออที่ดูเหมยขาบกันท่านผู้ชมนี่บรรยากาศเหมยขาบกับ โอ้อยากได้บรรยากาศมุมนั้นมากเลยเราไม่เคยได้ถ่ายเออไม่ได้เอากล้องถ่ายรูปมาท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตไปเอากล้องถ่ายรูปแป๊บนึงนะ บรรยากาศยามเช้าท่านผู้ชมดูสิ โอ้มันคือหมอก โอ้สุดยอดบรรยากาศเช้าวันนี้ดูครับหมอก โอ้หนาวไหมพี่ซัง
หนาว
หนาวมากเช้านี้เราพากันแว้นมอเตอร์ไซค์นะท่านผู้ชม มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สวัสดีครับ <laughs> นี่ฮะ รถมาพาเที่ยวกันเช้าๆวันนี้โอ้โหจับกล้องไม่ได้แล้วคิวซังเอ้ย ปวดมือมากนะพาไปตรง อะไรนะ เหมยขาบแล้วดีกว่าคิวซังไปครับ
เป็นครับ
ถึงจุดแล้วท่านผู้ชมกับเหมยขาบเช้าวันนี้ นี่เช้านี้ ข้างในต่างขาว ไม่ได้ยินท่านผู้ชมถามว่าข้างในขาวไหม อย่างที่ท่านเห็นตอนนี้เลย ไม่ขาวเท่าไหร่นะคิวซังเนาะ
ครับพ่อเทอร์โมมิเตอร์เหรอ
เช้าวันนี้ ก็อยู่ที่รถไปไปเอามาหน่อย เรามาดูกันว่าเช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับซึ่งอยากจะบอกว่า เช้านี้หนาวมากน้ำมูกไหลเต็มจมูกเลย นี่ อันนี้คือเหมยขาบ วันนี้วันแรกของ อ่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยนะครับ ที่เหมยขาบมีให้เราได้ชมกันยามเช้าแบบนี้นะ เดี๋ยว แต่ว่าเช้านี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ พรุ่งนี้น่าจะมีลุ้นว่าจะหนาวกว่านี้ เพราะว่าบรรยากาศเช้าวันนี้คือ ไม่มีเมฆเลย ไม่มีเมฆสักกะติดเลย เทียบกับเมื่อวานคือเมื่อวานคือแบบโอ้โห ตอนเช้าก็มีเมฆตอนบ่ายก็มีเมฆท่านผู้ชม แล้วก็ฟ้ามาเปิดกันช่วงเย็นนะฮะ ช่วงที่ ออกมาทำคลิปกันตอนเช้าเลยนะฮะ ไม้เฮียซังเอามุมไหนดี มุมไหนดีเนาะ ทางไหนต่างมี มีอยู่ ข้างในก็มีท่านผู้ชม นี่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 เฮียซังเอามุมนี้เลย มุมตรงนี้เลยอ๋อนี่ขาวๆตรงนี้ขาวๆตรงนี้ นี่นี่ขาวๆเลยท่านผู้ชม มาวางเลยครับ ตอนนี้อุณหภูมิในมือคิวซังตอนที่ยังไม่วางก็คือตอนที่คิวซังถือมาต้องวางเลยวางเลยลูกจะไปเหยียบถ้าเหยียบแล้วมันจะไม่มีละ นี่ สี่จุดห้า นะ โอ้นี่ อิคคิวซังวาง สี่จุดห้า พอวางปุ๊บ สี่จุดสี่ ละ นี่ฮะอุณหภูมิมันก็จะ drop ลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
เขาอยู่ตรงนี้
ฮะ อ๋อมีอุณหภูมิพี่เขามาวางไงพี่สองคนเมื่อกี้ ตรงนี้ก็มีอุณหภูมิเหรอ
นี่
ตอนนี้ของพี่เขาเท่าไหร่ อ๋ออันนี้เป็นแบบแบบแท่งแบบแท่งอ่าเดี๋ยวเราดูของเรา ของเราจะเป็นแบบ อ่านตัวเลขเลยท่านผู้ชม หนาวไหมคิวซัง
หนาว
สุดยอดเลยเนาะ
ครับ
นี่ฮะมุมที่มีเหมยขาบเยอะที่สุดก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละเช้านี้นะ เดี๋ยวพาเดินไปฝั่งนู้นได้ไหมคิวซังฝั่งนู้นก็น่าจะมีนะ หนาว ใช้ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชม ฮะเป็นไงคิวซังอุณหภูมิเช้าวันนี้โชว์หน่อย อ่ะขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วเนาะคิวซังเนาะเมื่อกี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม นะฮะเช้านี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นตอนนี้เลยเหมยขาบมีนิดนึงแต่ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าบรรยากาศดีมาก ใช่ไหม
ครับ
เช้านี้อุณหภูมิลงมาอยู่ที่ศูนย์องศาอีกแล้วนะครับทั่วไปก็ หน้าที่เราวัดมาตั้งแต่เริ่มต้นก็คือ สามจุดสาม องศาเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
หนาวมากนี่เธอเขี่ยแล้วมันลงกล้องเห็นไหมกล้องเธอก็จะเปื้อน พอเปื้อนปุ๊บกล้องก็จะเสียฝุ่นจะเกาะ แล้วก็ทำความสะอาดยากด้วย ไปเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศมุมนู้นกันสักหน่อยกันสัก ไปกัน นี่ฮะเหมยขาบก็จะประมาณนี้นะเช้านี้ไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> สิครับ เช้านี้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็พอได้เห็นนะมีหลายๆมุมที่เราได้ชมกันอยู่เนาะคิวซังเนาะ ไป
ครับ
นี่ฮะพาดูเอ่อเหมยขาบกัน นี่นี่ โอ้ยบรรยากาศเช้านี้คือ ดีมาก คือ แสงสวยแต่เช้าเลยอะ ดู แสงยามเช้านี่คืออะไรแบบ the best มาก คนที่ตื่นเช้ามักจะเจออะไรสวยๆกันแต่เช้านะฮะดังนั้น ใครที่อยากจะเจอบรรยากาศแบบนี้ต้องตื่นกันเช้าๆนะท่านผู้ชม นี่ พอแสงมาซากุระของเราสวยเลย ท่านผู้ชมเอ้ย นี่ฮะบรรยากาศยามเช้า ที่ สถานีเกษตรหลวงอ่างขางของเรากับบรรยากาศ ดอกซากุระ กับ เหมยขาบยามเช้า โอ้เป็นอะไรที่ perfect มากๆ เฮ้ยเอาเทอร์โมมิเตอร์วางไว้ในรถสิลูก ไม่ต้องถือละ นี่โอ้ยนี่ท้อดอกเดี๋ยวพาไปชมท้อดอกแต่ที่แน่พาชมนี่ก่อน นี่ดอกซากุระยามเช้า เช้านี้ก็เป็นเช้าวันหนึ่งที่สวยมาก น่ามาเที่ยวมากๆเลยนะครับนี่ เออ โอ้ นี่ตามอิคคิวซังมา อิคคิวซังตอนนี้ไม่มีคนเลยลูก นี่เหมาะกับการถ่ายรูปมาก เนี่ยเวลาที่ไม่มีคนแบบนี้คือเป็น มุม ที่อยากจะบอกว่า มันอลังมันสวยเอาเลย ด่วนๆแบบด่วนๆ เลือกมุมแล้วกดชัตเตอร์เลยเนี่ย นี่ฮะ มีการลอดผ่านต้นไม้ด้วยเห็นไหม นะ นั่นโอ้โหเสียงลัดชัตเตอร์เพราะมากไหนขอ ดูรูปหน่อยสิ ภาพมันจะเป็นยังไง นี่ท่านผู้ชมฝีมือท่านอีคิวตอนนี้ไม่ปกไม่ธรรมดาแล้วนะ รู้จักมุมรู้จักที่จะหามุมว่า จะได้มุมไหนสวยๆเดี๋ยวภาพล็อตนี้จะให้ท่านอีคิวเป็นภาพของอีคิวซังวันนี้เลยนะฮะเดี๋ยวรอชมว่าอีคิวซังจะจะได้รูปไหมอ่ะถ่ายรูปพ่อหน่อย <laughs> เอาแบบหล่อๆนะอ่ะถ่ายเลย
ฮะ
ถ่ายเลย ถ่ายมา <laughs> เอาเร็วถ่ายพ่อเร็ว นี่ท่านผู้ชม ตากล้องอยู่นู่น มาดูกันว่าภาพออกมาจะเป็นยังไง มาลุ้นกันฮะ เอายัง ถ่ายแล้วเหรอ รอไหม <laughs> นี่บรรยากาศยามเช้านี่ฮะดอกซากุระของเรากำลังบานสะพรั่งสวยเต็มที่แล้วนะฮะ จุดนี้นกปลอดเทาหัวขาวเยอะมาก ใครที่อยากจะชม นกปลอด เทาหัวขาวก็ต้องมาแถวนี้แล้วนะรับรองว่าท่านจะได้เจอ แบบสวยๆแน่นอนเลยนะครับ นี่เช้าวันนี้ สวยๆแบบนี้เลยอ่ะ ปิดคลิปกันกับอุณหภูมิยามเช้าที่อยากจะบอกว่าเช้านี้อากาศหนาวเย็น แต่ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับมีโอกาสมาเที่ยวต้องรีบมาแล้วนะครับก่อนที่เขาจะโรยราไปนะครับช่วงนี้เป็นช่วงพีคสุดของ ซากุระญี่ปุ่นแล้วเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
โอเควันนี้เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ไว้คลิปหน้าอิคคิวซังจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้ กับบรรยากาศดอย Angkhang ของเราช่วงนี้ก็จะเห็นแต่ซากุระเนาะอย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันซึ่งเราอยู่ที่นี่เรายังไม่เบื่อเลยท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งเบื่อเราแล้วกันเนาะอิคคิวซังเนาะไว้คลิปหน้าอิคคิวซังจะไปอัปเดตที่ไหนอีกก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้กันอย่าลืมอะไรนะครับอิคคิวซัง
ครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ซังด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้อิคคิวซังและพ่ออิคคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่สูงครับ
ไม่ซุงค่ะ